เก็บเห็ดคุณผู้ชม เห็ด แก่แล้วก็มี กินได้นะคุณผู้ชมเห็ดเนี้ย อันนี้แก่แล้ว ดอกสวยๆคุณผู้ชม แก่แล้วคุณผู้ชม ไว้เป็นเชื้อ อันนี้เห็ดอะไรคุณผู้ชม เห็ดเยอะแยะเลยอ่ะ แต่พี่จอนไม่รู้ว่าเห็ดอะไร กินได้ไหมมันมียางด้วยนะ เต็มเลย สวยด้วย นู่น เห็ดทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม แต่พี่จอนไม่รู้ว่ามันคือเห็ดอะไร นี่คุณผู้ชมเยอะเลย จอนเก็บออกมาแล้ว ดูดูดูคุณผู้ชม ตอนเก็บไม่ได้ถ่ายดูคุณผู้ชมมัวแต่มันอยู่ เยอะมาก ไม่ได้หาอะไรมาใส่คุณผู้ชมมาแต่ตัว เอาไปตองใส่กระทงอย่างยักษ์เลยเนี่ย เห็ดกาบยาง นี่คือผลประโยชน์พลอยได้จากต้นยางนาคุณผู้ชม ต้นยางนาต้นเดียวนี่เก็บเห็ดได้เยอะเลยคุณผู้ชม ต้นยางนาเป็นต้นไม้พระราชทานประจำจังหวัดอุบลราชธานีคุณผู้ชม เป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถปลูกขายเนื้อไม้ได้ดีเท่ากับต้นสักเลยทีเดียว อีกทั้งยังเป็นสมุนไพรรักษาโรคได้ด้วยคุณผู้ชม เปลือกของต้นยางนามีประโยชน์คุณผู้ชม เอาไปต้มฟอกเลือดบำรุงโลหิต แก้ตับอักเสบได้ด้วย และยังสามารถนำเปลือกของต้นยางนาไปประคบร้อนแก้ปวดตามข้อได้ด้วยคุณผู้ชม ส่วนใบและผลของต้นยางนาก็สามารถนำไปต้มอมแก้ปวดฟันด้วย ส่วนใต้ต้นยางเนี่ย เวลาฝนตกลงมาอากาศร้อนชื้นที่เหมาะสมก็จะมีเห็ดให้เราเก็บเยอะแยะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นเห็ดเผาะ เห็ดละโงก เห็ดกาบยาง เห็ดหาด สามารถเก็บกินได้เลยคุณผู้ชม ต้นยางนามีประโยชน์คุณผู้ชม ปลูกไว้เลยตามคันนาได้เก็บเห็ดแน่นอน